โอเค สบายสบายดี คนเด้อพบกับข้าพเจ้าอีกทางช่อง เฒ่าลอน channel สบายสบายดีผู้สุคนเนาะ นี่กา ภาพบรรยากาศการทำหลาทำงานพี่น้องเอ้ยการมาขายแรงงานต่างแดนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องมื้อนี้เอา หน้าเวียกหน้างานมาเล่าสู่กันฟังพี่น้องเอ้ยเห็นที่ว่างไว้ก็มีหยังเนาะว่าเนาะ อันนี้คือคอนเด้อทุกคนเด้อ คอนสำหรับให้ไก่ลิ้นเนาะโอ้เดี๋ยวจะ กลับกล้องมาทักทายสบายดี เอฟ ซี อีกทางการก่อนเนาะเอา สบายดีสบายดีทุกคนเนาะเห็นหน้าเห็นตากันเนาะจำหน้าจำตากันได้หมดเนาะพวกข้าพเจ้าอีก ส่งเท่าลอน channel พี่น้องเอ้ย บ่าวเล่าไก่ถิ่นพี่น้องบ่าวเล่าไก่ถิ่นจากบ้านเกิดเมืองนอนมากะ หลายฟ้าหลายปีเลยพี่น้องเอ้ยสี่ห้าปีเลยเนาะ พูดแหละแต่สองพันสิบเก้าหรือประมาณกลาง กลางปีสองพันสิบแปดที่ว่ามา ค้าขายแรงงานอยู่ต่างแดนพี่น้องเอ้ย บอกว่าต่างแดนคือสิว่าไก่เนาะทุกคนเนาะต่างแดนก็คือ เขามาทำงาน อันนะบ้านพี่เมืองน้อง และพี่น้องเอ้ย เมืองไทยเมืองลางพี่เลยพี่น้องมาทำการทำงานก็ได้ คือบอกสู่ฟังอะไรไล่ฟ้าหลายปีเลย มันนี้ก็บ่มีหยังหลายมาฝากท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่าน ก็มาบอกสู่กันฟังพี่น้องหน้าเวียกหน้างานเหตุแต่ละมื้อแต่ละวันก็สิประมาณนี้แหละ มื้อนี้มาทำความสะอาดคอนพี่น้อง มาทำความสะอาดคอน เพราะว่าทางฟาร์มเพิ่นได้มีการตรวจฟาร์มพี่น้องเมื่อวานเมื่อก่อนฮะเตรียมกันมาเป็นเดือนแล้ว อืม หลังจากว่า เตรียมอุปกรณ์ ในเล่าแล้วกัน หลังจากเพิ่นตรวจแล้วเนาะ ผ่านการตรวจแล้วเอาก็เอาอุปกรณ์ออกมาล้างอันนี้คือคอนพี่น้องสำหรับไว้ให้ไก่ลิ้นเนาะ ไก่มันสิ ตะปีนไต่ขึ้นมาลิ้น วิถี วิถีชีวิตหรือว่าปรากฏการณ์ธรรมชาติของเขา ต้องมีคอนมีหยังให้เขาปีนลิ้นนะนะ กิจกรรมธรรมศาสตร์ตรงนี้เพิ่นว่า เฮ็ด ให้เพิ่นเบิ่งช่วงตรวจนี่แหละ ตรวจความเรียบร้อยแล้วก็หลังจากว่าเสร็จสิ้นแล้วก็ เก็บล้างคือเก่าบัดนี้อืม เฮ็ดคนเรียบร้อยแล้วแหละ ล้างที่ละชิ้นละชิ้นละแต่นี่มันเก็บเก็บงานรอบสุดท้ายเอามากองเทินกันไว้ โอเค ปิดก๊อกปิดหยังก่อนบัดนี้ โอเคอึ๊บ อ่าปิดก่อน อืมมาเลยเดี๋ยวจะมาเก็บสายตอนนี้กะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ จุดละแปด แปดตักแปดอันนี่แหละ ยายถั่วเหล่า คอนมันฮะ เรียบร้อยแล้วโอ้เพิ่นล่างเลยผม ฟังนะแม่บ้านเพิ่นล่างเนาะทุกคน อืมแบ่งกันล่างช่วยกันล่างแล้วเลยแหละบัดนี้ การงานก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยวิวรอบๆข้างเราไกลนี่แหละโอ้ได้ไปใส่มาใส่พวกขาก็ได้คันมี ไกลกะ ยอมอ้อมเอ็มเอ็มแถวนี้แหละคลิปก็ได้เนาะบ่ว่ากันเด้อทุกคนเด้อบางคนก็สิว่าโอ้มีแต่คลิปเก่าๆเนาะก็สิว่าแล้วเนาะบ่ว่ากันทุกคน แล้วแต่ความพอใจของทุกท่านที่เข้ามารับชมก็ได้มีอะไรก็ติชมกันมานี่เด้อ นี่ฟังนี่เพิ่น แม่บ้านเพิ่นล่างเรียบร้อยแล้วสอง สี่หก แปด แปดอันตัวนั้นคือกันบ่สอง สี่หกสองสี่หกแปดคือกันครบ อืมถ้าว่าบ่ครบก็แปลว่าออกมาบ่เบิดเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งฟังผู้ขาก่อนเอาออกมาครบหรือบ่ ต้องนับจำนวนเพื่อส่งเขาเจ้าเพราะว่ามันมีพาม อ่าพามแม่เพิ่นเนาะอยู่ข้างบนพุ่นเฮาก็สิเอาขึ้นไปจุดศูนย์ ศูนย์รวมใหญ่มาซั่นซะหลังจากเสร็จสิ้นการตรวจเหล้าเรียบร้อยแล้วก็เฮาก็สิ ส่งอุปกรณ์ให้เพิ่นไปเก็บเมียนอยู่หม่อง อันนั้นพามแม่พามใหญ่เพิ่นสองสี่หกแปด สองสี่หกแปดอันนี้เก้าเก้าครบ แปดใส่ถูกแล้วแหละ ต้องเช็คต้องนับย่าน ของเพิ่นบ่ครบบ่ได้ได้เดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้เนาะ คนก็ครบอยู่บ่ทุกคน สองสี่หกแปดโอเคครบ ขยี้ตาพี่น้องเอ้ยแดดมุกกี่เท่า และช่วงพักเล่าจับไก่แล้วก็สิมีโอกาสได้ไปหาปูหาปลา ไปดักข่าย การทำมาหากินแถวนี้ก็พอได้อยู่ทุกคนเลยสอง สองสี่หก อันนี้หก หกตัก หกอยู่หันมันต้องเป็นสิบสอง หกแปด ใช่มันต้องสิบสองอยู่หันเนาะ สิครบดอกเลยจะไปทางใดเด้ แต่ว่าเก็บขักอยู่ ตัวเองเป็นคนเก็บ สิลงเป็นว่าที่เนาะ แปด สองสี่หก แปดเก้า สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ด โอเคคือสิครบจ้ะดอกอ่ะเรียบร้อยสำหรับมื้อนี้ พักผ่อนแล้วบ้านพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้ว อืม งานมันก็บ่เป็นเวลาไปดอก standby ไปเรื่อยๆ ไปเบิ่งของเพิ่นคือสิโอเคเลยแหละ โอเคกันเด้อทุกคนเด้อโอเคกันบัดสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอขอบใจสำหรับผู้เข้ามา กด มาชมย้อนหน้าย้อนหลัง อย่าลืมกดติดตามให้เด้อทุกคนเด้อ โอเคโอเคบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีทุกคนเนาะ โอเคบ๊ายบายโชคดี